นิกกี้-ณฉัตรพาเสียวคลิปว่ายน้ำเล่นกับงูเหลือมหลายคนเห็นแล้วขนลุกเลย นิกกี้-ณฉัตรทำหลายคนขนลุกขนพองกับลีลาพางูเหลือมสีทองว่ายน้ำเล่นบอกในชีวิตกลัวไก่แค่อย่างเดียว ต้องบอกว่าเป็นคลิปของนักแสดงอารมณ์ดีนิกกี้-ณฉัตรที่ทำเอาหลายคนเห็นแล้วต่างเสียวขนลุกหนักมากไม่ใช่เพราะกางเกงขาสั้นบางเบาของนิกกี้ที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำแต่เป็นภาพของเจ้าตัวพางูเหลือมตัวใหญ่มาว่ายน้ำเล่นคลอเคลียกันอย่างใกล้ชิดอยู่ในสระว่ายน้ำเป่าลมอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนอกจากนี้นิกกี้ยังได้บอกอีกว่ากลัวแค่ไก่จ้าเพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เคยเปิดเผยผ่านคลิปว่ากลัวไก่เป็นที่สุดเรียกว่าคลิปนี้พิสูจน์ได้ดีว่านิกกี้กลัวแค่ไก่อย่างเดียวจริงๆต้องบอกว่าเป็นคลิปเสียวสันหลังของนิกกี้ก็คงไม่ผิดอะไรเพราะเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าน่ากลัวมากขอขอบคุณภาพนิกกี้-ณฉัตรภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ